สวัสดีครับ
ครับผม
ไอ้ขาวนะครับ
บึมครับผมแม่
อภิชาติจุมนานนท์นะครับจากละครเรื่อง
คู่เดือดครับผม
เอาสิ่งดีๆมาฝากให้กับโต๊ะข่าวบันเทิงก็วันนี้ก็จะเป็นหนังสือซึ่งเป็นคำสอนของในหลวง ซึ่งก็เป็นหนังสือที่รวบรวมคำสอนที่ดีๆนะครับก็ซึ่งจะตรงกับ คอนเซปต์ของละครของเราก็คือจะเน้นเศรษฐกิจพอเพียงยังไงก็ต้องฝากติดตามดูละครเรื่องคู่เดือดด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พวกเราตัวแทนทีวีซีนค่ะ
ปีใหม่นี้ครับก็ขอให้แฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับมีแต่ความสุขนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับสวัสดี
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องคู่เดือดละครที่ใครต่อใครต่างพูดตรงกันว่าช่างบู๊ดุเดือดสะใจเหลือเกินแต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังการทำงานนั้นนักแสดงแต่ละคนต้องเหน็ดเหนื่อยกันแทบกระอักเลือด
ขณะนี้ไม่ใช่เวลาทุ่มหรือ2 ทุ่มนะครับ
ประมาณตี 3
ทั้งถ่ายดึก ทั้งซ้อมหนัก ทั้งตากแดด ทั้งตากฝนทั้งคลุกโคลนจนแต่ละคนดูสะบักสะบอมไปตามตามกัน แต่ละคน ทุ่มเทกันแบบไม่คิดชีวิต
สุดเลย จริงเหรอ
ถึงกับกางเกงขาดเป็นรูใหญ่สักขนาดนี้ แอะ จะทุ่มทุนสร้างกันเกินไปไหมคะพี่ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าการถ่ายทำจะเป็นไปอย่างสมบุกสมบันสจนทีมงานและนักแสดงแต่ละคนแทบกระอักออกมาเป็นสายเลือด แต่เมื่อถึงยามพักผ่อนกองถ่ายก็ได้เตรียมที่หลับที่นอนไว้เพื่อให้นักแสดงได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจสบายกายเต็มที่
เราไม่มีงบที่จะนอนโรงแรมกันเราก็เลยต้องนอนกันตรงนี้นะครับนอนกลางดินกินกลางทรายกันนะครับ
นี่ค่ะผ้าห่มของเรานะคะก็เป็นผ้าเช็ดตัว
ผมไม่นึกเลยว่าการมาทำงานที่นี่วันแรกๆเขาก็ให้นอนที่ปลายภูผาเลย ก็ดีฮะก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบนะครับ
สบายใจสบายกายมาก นอนกันหลังขดหลังแข็งบนโขดหินเนี่ยนะ แอะ ทีมงานกองถ่ายคะ ช่างหาที่นอนได้ไฮโซมากเลยค่ะเพ่